สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินแต่ของสีดำกันนะคะ ถ้าเรากินอะไรที่ไม่ใช่สีดำเราจะปิดคลิปทันทีค่ะ งั้นเราเริ่มแล้วนะคะ แต่อันนี้คือเพิ่งเริ่มนะคะ เลยจะเล่นอะไรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อย่าว่ากันเลยนะ เพราะว่าเพิ่งหัดเล่นเองไปทุกคนเริ่มกัน เราก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่าเราก็เพิ่งเล่นเมื่อไม่นานนี้ แล้วก็ไปดู YouTube แต่งตัวเป็นแล้ว โอเค งั้นเราก็จะ ไปกินหาของกันเลยนะคะ เราจะ อย่างแรกที่เราจะไปก็คือ เห็นเขาเคยบอกกันว่าตรงถนนเนี่ยรถมันชนได้ด้วย กลัว เคยโดนรถชนแล้วมันน่ากลัวมากเลย เนี่ยทุกคนเราจะเหงียนฟ้าให้ดู แล้วมันจะมีรถมา นี่ตรงนี้มีร้านเข้าร้านนี้ดีกว่านะทุกคน ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ นี่ร้านนี้น่าจะมี ของสีดำเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์ดังๆเขาชอบมาที่ร้านนี้กันค่ะ อย่างแรกอ้าวซื้อได้ไหมทุกคนเราเห็นเป็นสีดำอ้าวไม่ได้ ซื้อตรงไหนอ๋อนี่ไงตรงนี้ ซื้อโคลาได้เปล่าได้ เรากินโคลากันดีกว่ากดตรงกระเป๋าใช่ไหม นี่ไงได้แล้ว ข้างนอกมันเป็นสีแดงแต่ว่าข้างในมันเป็นสีดำน้ำตาลนะคะอย่าลืมอย่าลืม คลิปยังไม่จบต่อไปเราไปกินอะไรกันดี กินทาโกะมะทาโกะสีอะไรอะไปดูก่อนไหม โอ้โหรถเราไปแย่งรถเขาได้ไหมอะขี้เกียจเดินแล้ว ขอรถหน่อย นั่น แต่เราอุ้มแมวมาด้วยมันไอ้นั่นไม่ได้อ่ะ ปาทุกคน เราเชื่อว่าอีกไม่นานคลิปอาจจะจบ <laughs> โอเคงั้นเราก็จะไปซื้อกันเลยนะคะจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะคะนี่เราต้องเดินมาตรงโรงเรียนนะคะ เราจะเดินชิดนิดนึงนะคะ เดินชิดนิดนึงนะอ้าวเดิน <laughs> เดินเลยกลับก่อน จริงๆแล้วน่าจะใช้เจ็คแพ็กนะแต่ว่าวันนี้อยากเดินอะ ตรงนี้มันเป็นร่องเข้าได้ไหมเราไม่เอาไปกลางถนนแล้วนะ อุ้ยเจอคนต่อยคนได้ไหม อยากต่อย ไปทุกคนเราจะไปนั่นกันแล้วนะ นั่นไงร้านทาโกะ เราไม่แน่ใจว่ามันใช่ทาโกะหรือเปล่านะเห็นเขาเคยเรียกกันว่าทาโกะกันอะ เลยเราจะมาซื้อทาโกะนะไม่ใช่ดังโงะ เราจะมาซื้อกันเลยนะคะนี่ไง ทาโกยากิอ๋อมาเรามากินกันเลยขอลุ้นขอสีดำหน่อย no มันไม่ใช่สีดำ งั้นโอ๊ยขอโทษค่ะกดผิดงั้นเราก็ต้องจบคลิปแค่นี้แล้วนะคะขอกินสึกกันนะมันก็อร่อยนะโอเคค่ะงั้นเราก็ต้องจบคลิปแค่นี้แล้วนะคะบ๊ายบาย